ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้อากาศร้อนๆผมจะพามาทำ ตำถั่ว กินตอนเที่ยงๆนะครับทำง่ายๆ พริก กระเทียม ตำไปเลย ฝนมันตกพริกมันไม่ค่อยกรอบ ใช้เวลาตำนิดหน่อย ใช้ใช้พริกแห้งครับมันจะได้ ไม่เหม็นเขียว กลิ่นมันก็ตัด ใส่แต่พริกกับกระเทียมหมดนะ ถ้ามีมะกอกดิบก็ใส่มะกอกดิบ ไม่มีเกียด ฝนตกไม่ได้ไปป่าตรงนี้ พอแตกพอแล้วครับก็ใส่ ถั่วลงไปเลย ใส่ถั่วลงไป โหลดไปสองอัน ถั่วนี่ตำไปด้วยกันเลย มีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บนะครับไม่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทราย เฮ้ยมดอะไรตัว เฮ้ยมด ตัวใหญ่จัง ครับใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บไม่มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทรายนิดนึง บางคนก็ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ ปลาร้าปลากระดี เพิ่งซื้อมาครับ เหมียวเหมียวเหมียว ปลาร้าปลากระดี ใส่ลงไป อือหอม ชิมดู แป๊บหนึ่ง มะนาวไป กลีบ ใส่ไปเลย ตามด้วย ผงชูรส โอเค เป็นอันเสร็จพิธี มือเดียว หอมมะนาว
ทำอะไรอยู่เนาะ
ครับ
สวัสดีครับอ๋อนี่เหรอคันนี้เหรอ
ครับ
โดนลูกเห็บเหรอ
โดนลูกเห็บ
เอามา
ไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่บ้านเคียนครับ
อยู่ห้วยเคียนละ
อ๋อ
น้องสาวเหรอที่ไปดูเมื่อวานนะ
ครับครับครับ เสร็จแล้ว